อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็มาแนะนำวิธีการละหมาดสุนัตอีดิ้ลฟิตรีนะครับ วิธีการละหมาดสุนัตอีดิ้ลฟิตรีนะครับก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนก็เหมือนกับละหมาด สุนัตทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่าเรามาเพิ่มตักบีรและก็ตัสบีฮ์ เท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือว่าหนึ่ง การกล่าวมันก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือในเรื่องของการเนียตนะครับเนียต เนียตแล้วก็การตักบีรในรอกาตแรกเจ็ดครั้งนะครับตักบีรในรอกาตที่สอง ห้าครั้งนะครับระหว่างตักบีรเราก็เพิ่มตัสบีฮ์นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ทำวิธี วิธีให้นะครับก็คือในเรื่องของ คำเนียดนะครับคำเนียดนะครับการเนียดก็คือก็สดูชัยอิมมุกตาดีนัมบิฟาลีก็คือการที่เรามุ่งมั่นพร้อมกับการกระทำนะครับ ก็คืออัลลอฮุอักบัรนะครับใครจะอุศลีหรือไม่อุศลีก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับถ้าเราจะอุศลีก็อุศลีสุนนะตันไอดินฟิตรีรอกะอาตัยนี้มะมูมัลลิลลาฮิตะอาลานะครับแน่นอนเราก็ต้องเป็นมะมุมเราก็ต้องใส่มะมุมด้วยนะครับก็คือคำเนียดข้าพเจ้าละหมาดสุนัตไอดินฟิตรีสองรอกะอัตเป็นมะมุมเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับ สมมติว่าอัลลอฮุอักบัรเมื่อเราเนียดเสร็จแล้วนะครับเราก็อ่านดุอาอิฟติตาห์นะครับอัลลอฮุอักบัรกะบีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตะวะอาซีลาวะญะตุวะญะฮิลิลลาซีจนกระทั่งจบนะครับเมื่อ อ่านดุอาอิฟติตาห์เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ การกล่าวตักบีรเจ็ดครั้งในรอกาตแรกนะครับก็คืออัลลอฮุอักบัรในตักบีรที่หนึ่งนะครับเมื่อเราตักบีรเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องกล่าวตัสบีฮ์หกครั้งนะครับ ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมแล้วก็อัลลอฮุอักบัรอันนี้ตักบีรที่สองนะครับ ก็กล่าวไปซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอันที่สองนะครับแล้วก็ตักบีรที่สามแล้วก็อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมนะครับ ต่อไปก็ตักบีรครั้งที่สี่อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮิวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม นะครับแล้วก็ตักบีรครั้งที่ห้าอัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮิวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมครับต่อไปตักบีรครั้งที่หกอัลลอ ฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมนะครับต่อไปก็ตักบีรครั้งที่เจ็ดอัลลอฮุอักบัรนะครับอ่าจบที่ตักบีรนะครับเราไม่กล่าวตัสบีฮ์ตัสบีฮ์หกครั้งนะครับอ่าตักบีรเจ็ดครั้งนะครับ เมื่อเรากล่าว ตักบีรครบเจ็ดครั้งแล้วนะครับทางตัวอิหม่ามเขาก็จะอ่านฟาติฮะห์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์จบนะครับอ่าพอจบอ่าแล้วนะครับเขาก็ตัวอิหม่ามเขาเขาก็อ่านอ่าซูเราะห์นะครับอ่าซูเราะห์เราก็อ่านฟาติฮะห์นะครับอ่าก็จนกระทั่งจบตัวอิหม่ามอ่าตัวอิหม่ามก็อ่านอ่าซูเราะห์จบก็ลงไปกล่าวอ่าตักอ่า รอกะนะครับอัลลอฮุอักบัรก็ลงไปรอกะนะครับรอกะแล้วก็มาเอียติดานแล้วก็ไปสุยุดไอ้นู้ก็เหมือนกับขั้นตอนอ่าเราละหมาดทั่วๆไปนะครับเสร็จแล้วก็อ่าเราการเสร็จหนึ่งเสร็จแล้วเราก็มาลุกขึ้นนะครับเราก็ มายืดตรงนะครับหรือว่าเราลุกขึ้นมาจากเราจะมาตักบีรจากสุยุดก็ได้นะครับอ่าสุยุดเสร็จแล้วเราก็มาอันนี้มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับตักบีรครั้งที่สองในรอกาตที่สองนะครับโดยรอกาตที่สองนะครับเราก็จะกล่าวตักบีรห้าครั้งนะครับตัสบีฮ์สี่ครั้งนะครับอ่าต่อไปก็ ลุกมาอ่าลุกอ่าลุกขึ้นมาจากสุยุดนะครับอ่าแล้วก็เราก็เริ่มตักบีรนะครับอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ต่อไปตักบีรครั้งที่สองอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมตักบีรครั้งที่สามอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมแล้วก็ตักบีรครั้งที่ห้าอัลลอฮุอักบัรอันนี้เราไม่ต้องกล่าวตัสบีฮ์แล้วนะครับจบที่ตักบีรนะครับตักเริ่มจากตักบีรนะครับแล้วก็จบที่ตักบีรนะครับอ่ารอกาตที่สองก็คือตักบีรห้าครั้งตัสบีฮ์สี่ครั้งนะครับหลังจาก เสร็จแล้วตัวอิหม่ามก็จะอ่านฟาติฮะห์ อ่ามาตัวอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วเราก็มาอ่านฟาติฮะห์ตัวอิหม่ามก็อ่านซูเราะห์ไปนะครับแล้วก็ ลงไปเมื่อตัวอิหม่ามอ่านซูเราะห์เสร็จแล้วก็ลงไปเอียติเราก็อัลลอฮุอักบัรลงก็เสร็จแล้วมาเอียติดานมาขั้นตอนเหมือนทุกๆละหมาดสุนัตทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการละหมาดสุนัตอีดิ้ลฟิตรีนะครับบางคนว่าเขาก็มีเทคนิคในเรื่องว่ากี่ครั้งห้าครั้งหรือว่าตักบีรไปสองครั้งเราก็ใช้นับนิ้วนะครับครั้งเบรที่หนึ่งเราก็นับนิ้วที่สองเราก็โอเคสองครั้งมาที่ เอามือ ก็สองอย่างนี้เอาสองครั้งที่สองเอาครั้งที่สามเอาครั้งที่สี่เอาครั้งที่ห้านะครับอันนี้ครั้งที่ห้าถ้าเราใช้ สัญลักษณ์มือเราก็จะไม่หลงลืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคครับว่าเรากราบตักบีรไปกี่ครั้งแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการละหมาด สุนัตอีดิลฟิตรีนะครับก็อย่าลืมไปละหมาดกันทุกๆคนนะครับก็ถือว่าละหมาดอีดิลฟิตรีนั้นเป็นสุนัตที่มุอักกัดเป็นที่สุนัตที่เราสมควรที่จะปฏิบัติอย่างยิ่งนะครับเราจะไปละหมาดที่มุศลาหรือว่าเราจะไปละหมาดที่มัสยิดอันนี้ก็แล้วแต่ทางตัวอิหม่ามบัน แต่ว่าที่จริงๆตามหะดีษของท่านนบีก็คือมุศลาแต่ว่าบางบางมัสยิดบางสถานที่เขาก็ไม่สะดวกนะครับการละหมาดมัสยิดก็ถือว่าก็โอเคนะครับก็เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิก วันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์